สาวอุบล JO1 Official สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนจ้า พี่น้องจ้า อ้อยตากบักพริกค่ะ วันนี้ลมแรงมาก ตากแต่เมื่อวานแล้วเด้ แต่ได้แค่นิดเดียวเนาะ วันนี้ตากทั้งวัน ตากไว้ น้ำอ้อยล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตากไว้แดดหนึ่งแล้วก็มาเอาขวัญออกเนาะ ตอนนี้กำลังเด็ดใส่กระด้ง เอาขึ้นตากเทิงหลังคา ได้สองกระด้ง มัน 2 กิโลค่ะพี่น้องค่ะ พาเฮ็ดก่อน อันนี้กระด้งแรก ตุ้ยแล้วล่ะค่ะ กำลังแซ่บ แซ่บ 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 คันๆ ค่ะ เราก็จะได้แห้ง น้องชายข้อยบอกว่าให้ตากแห้งเด็ดขวัญแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เก็บได้กินเป็น 2 ปีว่าซั่น เตรียมให้น้องนะคะทุกคนค่ะ นี่ น้องมีแล้วสองถุงเนาะ ทุกคน กระด้งที่หนึ่งผ่านไปที่เด็ดขวัญแล้วเด้อค่ะ <laughs> โอเค ทุกคน สิบ่ทันแดดเลยอีกกระด้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าสองกระด้งน่าจะกระด้งละ 500 กรัมเนาะ ไปตากแดดกันแล้วไปเอาอีกกระด้งหนึ่ง กระด้งที่สองก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แดดมากขนาดนี้เวลาเที่ยงเนาะ วันนี้แดดที่สอง น้ำอ้อยเด็ดขวัญแล้วเด้ มื้อแลงก็สิใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นกรอบๆ นะ สองกระด้งค่ะพี่น้องคะ น่าจะประมาณ 1 กิโลนะ ไปเด็ดขวัญกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะทุกคน
นี่คือแดดสุดท้ายค่ะ ตากอีก 1 ชั่วโมง ย้ายหาแดดค่ะพี่น้องค่ะ แห้งแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาเสียดายแดดเนาะค่ะ
ระหว่างที่เรารอพริกแห้งเนาะพี่น้องค่ะ ตากแดดบักพริก เราก็มาชมกุหลาบกันนะคะ กุหลาบสีส้มของน้ำอ้อยนะคะทุกคนค่ะ สวยงามบ่ แล้วกุหลาบสีชมพูอันนี้ก็จะร่วงโรยแล้วนะ ยังมีดอกสวยอยู่นะคะ นี่ สดชื่นกันไปพี่น้องค่ะ ว้าว สีสวยมากเนาะ บานเยอะแล้วเนาะค่ะ นี่ นี่ทุกคนค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะวันนี้ ตากพริก อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เก็บใส่ตู้เย็น สวยๆ หอมอยู่นะคะ แต่ไม่หอมแบบอบอวลดิ หอมแบบผู้ดีผู้ดีนะคะพี่น้องค่ะ รอให้พริกแห้งแล้วเราเก็บบักพริกกันค่ะพี่น้องค่ะ พาชมสวนกุหลาบกระถางทุกคน ถ้าเก็บบักพริกค่ะพี่น้องค่ะ เฝ้าบักพริก เฝ้าบักพริก ปกติแล้วพี่น้องต้องเฝ้าข้าวเนาะ ตากข้าวอยู่ลานจั่งซี้นะ <laughs> น้ำอ้อยเฝ้าบักพริก <laughs> รอเก็บพริกค่ะทุกคน เก็บใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอากาศเปลี่ยนจะชื้นเนาะ เราจะได้เริ่มต้นใหม่เพราะว่าแห้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งเป็นสองถุง อ้อยมัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ เก็บไว้ให้น้องนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ตำบักหุ่ง ตำแจ่ว ขั่วพริกป่น เฮ็ดแนวกินไปเบิดค่ะ แกงอ่อม เฮ็ดกับข้าว พริกแห้งนี่ก็คือเก็บได้นานที่สุดแล้ว พริกศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณแม่ทองด้วยนะคะ ไปยามใดแม่เอาให้เทื่อเด้อค่ะ เพิ่นซื้อมาเนาะพี่น้องค่ะ ซื้อมาฝาก เพิ่นชอบกินเผ็ดนะคะ มาเฮ็ดแนวกินกันนะคะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อ้อยก็จะไปแช่ตู้เย็น มัดให้สนิทแบบนี้นะคะ อ้อยจะแช่ตู้เย็นค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย